ครับสวัสดีครับมื้อนี้พบกับผมช่องออยพากิน Channel ครับมื้อนี้มี น้องผู้ช่วยมาคนหนึ่งนะครับน้องบอลสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้เขาสิเฮ็ดเมนูลาบกับปูครับนี่ครับกับปูเขา ย่างบักหลายนะครับ อันดับแรกเขาสินอกน้ำต้องน้ำแข็งให้มันตายก่อนนะครับไปเลยครับไปนอกน้ำ ตอนนี้เขานอกน้ำแข็งแล้วก็แกะดองแล้วเราได้ครับเนี่ย อันนี้ให้น้อง เอามันปูออกจากกระดองนะครับเอาน้องบอลลองเฮ็ดในมือ ระหว่างกัน เอามันปูออกผมจะตำปูนะครับเอา ปูมาใส่ เอาบอลล้างมือเลย เอาเบิ่งใกล้ๆครับตำปูดูเบิ่ง หลังจากเขาตำแหลกเนี่ยนะครับเขาจะเอาน้ำใส่น้องบอลเอาเทน้ำใส่ด้วย พอละ วันนี้เขาจะกรองเอาน้ำมัน ถ้าไทยใกล้ๆก็ได้ไม่เห็นก็ได้ หลังจากเขาตำโคกที่สองแหลกแล้วนะครับเขาน้ำใส่น้องบอลเอาน้ำใส่แล้ว ใส่อีกใส่อีก พอ น้ำอีปู ไปนะครับไป ข้างหม้อครับไป ตอนนี้เขาจะเอาน้ำอีปูมา รวนนะครับเอาน้ำบอลที่ใส่กระทะนะครับตอนนี้เปิดไฟ
เทไปเลยบอก
แม่นใช่ไหมเลย พอบ่มันจะเหนียว แล้วเขาเอานี่คนเลย คนไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเรามาถอนกัน เดี๋ยวนะ มันบอกไฟแค่อ่อน ตอนนี้กระทะก็เริ่มเดือดแล้วนะครับเริ่มจะเป็นไข่ขึ้นมาแล้ว มันจะเป็นเนื้อ เขาก็ต้องคนเรื่อยๆครับ อันนี้มันปูเขาจะไป เท รวนน้ำกันเลย มันจะเป็นเนื้อคือไข่เนี่ยแหละน้ำเขาเป็นเนื้อแล้ว พอละอะไร น้ำก็เริ่มแห้งแล้วนะครับเขาจะ เอาประมาณนี้แหละครับ มันแข็งเนื้อปูมันแข็งแล้ว ก็ปิดไฟไว้ รอให้มันเย็นแล้วเขาก็ค่อยมาปรุงครับ ตอนมันร้อนมาอะไรมันจะเค็ม โอ้ได้หลายตัวเลย ครับ พอละตอนนี้เขาเนื้อปูเขาก็ เย็นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว วันนี้เขาสิมาปรุงกันนะครับ อันดับแรกครับใส่บักพริก ใส่พริกผงลงไป พอประมาณนั้นเผ็ดกินไปเลย ใส่ข้าวคั่ว ใส่ผงชูรส ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่ได้แซ่บหลายนะครับเนี่ย พอประมาณ แล้วก็ใส่น้ำปลา ก็เดี๋ยวพอ ต้องไปฟังเลย หน่อยนึงครับ ปลาบ้านเขาเนี่ย หน่อยนึงไม่ใช่ไร แล้วก็คนให้มันเข้า ชิมครับบัดนี้ ชิม ขาดน้ำวะขาดน้ำปลาบ้าง ขาดน้ำปลาเนี่ย ขาดน้ำปลา คิดว่านะ เอาบอลชิมมานะ
มึงสบายอ่อย
เอานั่นละคนละอันเลยไม่เคยบอก
แต่อ่อยให้ดีเลย
<laughs> เป็นไงเป็นที่ใคร
แซ่บแหละ
พร้อมเสิร์ฟครับ มาแล้วครับวันนี้กินของกันครับ ลาบปูครับวันนี้โอ้เดี๋ยวแซ่บครับ ใส่เขาคำแยบ หอมกินในปู หอมกินข้าวคั่ว กับผักพร้อมนะครับ กดเนาะ ยอดคานะครับยอดคา โอ้เลยครับ หมดครั้ง ไปนะ ขอท่าขอท่า จับอยู่ครับ มันพักยังวะพักสเม็กบ่ มานะครับผู้ใดอยู่ใกล้กินของกัน จับหลายมันเลย เพีย อะไรอย่างเงี้ยเนาะกินกลับเนาะ คำกันนะ ต่อไปจับ ผักลงมา จำเลย ใช้ผักหลายๆวิตามินหลายสบาย มาแล้วครับเปิดอยู่ไกล แซ่บครับกินข้าวกับมะเขือ หวานไม่กินน้ำลายไป
กินเลยอ่ะ
เดี๋ยวไม่ได้จงนะ ครับ ใส่ผักมั่ง ผักเขาหลายอย่างมา นี่ผักกระเดา ลองทำผักกระเดาบ้างนะ เกี่ยงตับครับพี่น้อง เขาเดี๋ยวจะกลับ นี่มันจงไว้ นะครับ สำหรับผู้ใด มักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับและกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป สำหรับมื้อนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ